สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคม ชาวมีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม นั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ห้าถ้วย อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่สามเหรียญ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่เป็นคนโสดเนาะ เอ่อ และเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในอดีตที่ผ่านมานะคะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่คุณเคยผ่านมาเนาะ คุณอาจจะเคยผ่านความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเสียใจ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่ผิดหวังบ่อยมาก เสียใจบ่อยมากนะคะ แล้วก็คุณทุ่มเทในความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาทุ่มเทอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ อืม บางคน บางคนคบกับคนไกล ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าต่างอำเภอต่างจังหวัดอะ เราเป็นคนที่ต้องเดินทาง เราเป็นคนที่ต้องเข้าหา เราเป็นคนที่ต้องเทคแคร์เขาตลอด มีปัญหาอะไรเรารับหน้าเราแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างแบกรับนะคะ ทุ่มเท แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมา มันผิดหวังมันเสียใจนะคะ อืม เนาะ ทำให้ ณ ตอนนั้นคุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ทั้งๆที่ ไม่ได้อยากจะจบ แต่มันเหนื่อยมากๆแล้วต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วน นะคะ เลยเลือกที่จะเดินออกมามากกว่า อืม เนาะ หรือบางคนถอยนะ ถอยออกมา เพราะว่า เอ่อ บางคนคบกับคนในที่ทำงานนะคะ เออ ทำงานที่เดียวกัน องค์กรเดียวกัน อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ในองค์กรอาจจะมีกฎหรือมีระเบียบที่ห้ามนะคะ ให้พนักงานเนี่ย เอ่อ มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง อ่า นะคะ นอกเหนือจากเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้เนาะ มันเลยทำให้ เราเลือกที่จะ เราเลือกงานมากกว่า เออ หรือว่า เลือกที่จะจบความสัมพันธ์เพราะว่าคนรอบข้างนะคะ เข้ามายุ่งเข้ามาวุ่นวายเข้ามาสอดส่องในความสัมพันธ์นี้จนรู้สึกอึดอัด ก็เลยเลือกที่จะวางความสัมพันธ์นี้มากกว่านะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดนะคะ อืม หรือคนโสดที่มีคนคุยบางคนอาจจะคุยกับคนในที่ทำงานก็ได้ นะ เออ เนาะ อันนั้น อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Empress หกถ้วย คิงถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เอ่อ สำหรับคนโสดแบบโสดสนิทเลยอะ มีโอกาส ไม่ใช่แค่คนโสดแบบโสดสนิทสิ ทั้งคนโสดแบบโสดสนิทและคนโสดที่มีคนคุยนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้มีโอกาสที่จะ มีคนเก่าๆวนเวียนเข้ามา ในชีวิตคุณ อืม นะ เอ่อ ถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็อาจจะได้พบได้เจอ กับ อืม คนเก่าๆในสมัยเรียนน่ะ Puppy Love อะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรืออาจจะได้เจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณ อืม เข้ามานะคะ เข้ามาในชีวิตคุณ นะคะ อืม เข้ามาแบบอยากทำความรู้จักด้วย เข้ามาจีบนั่นแหละ เออ ง่ายๆนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ถามว่าตัวคุณจะรับไม่รับไหมเนี่ย อันเนี้ยอีกเรื่องหนึ่ง อืม เนาะ เอ่อ สำหรับคนที่ มีคนคุยอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้มีสถานะอะไรเนาะ ในเดือนนี้ไมค์มองว่าคุณหรือเขาอาจจะมีการมอบนะคะ ของขวัญของฝากหรือ อืม ของอะ เป็นการมอบของอะค่ะ ให้นะคะ หรือมีการได้รับ อ่ะ ของขวัญ ของฝาก ของกำนัล นะคะ ประมาณนี้นะ อืม อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าในส่วนของ เอ่อ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่มีคนคุย แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เรามาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไร ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกนะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่มี อ่า คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคุยคนนั้นนะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ คิดไกลเหมือนกันนะ <laughs> The Sun นะคะ สามถ้วย ล็อกมงไว้แล้วแหละ เออ Lover ชอบมากนะคะ <coughs> ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณชอบคนคนนี้มากเลย ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบแรกเห็นแรกคุยนะคะ ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่าคนนี้ใช่เลยอะถูกใจ เออ นะ คือเข้ามาเติมเต็มเข้ามาเป็นแสงสว่างเข้ามาเป็นรอยยิ้มให้กับชีวิตของคุณแบบนี้เลย มีเขาแล้วมีความสุข อืม อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากให้เป็นคนคนนี้ในอนาคต วางแผนไว้แล้วนะ คือแค่คุยก็ ก็ตอบรับได้เลยว่า คนนี้คือ คนที่จะแต่งงานด้วยอะไรประมาณนี้ เออ คือเส้นชัยของคุณน่ะ คุณรู้สึกอย่างนี้กับเขาเลยนะคะ อืม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุยอยู่เนี่ย คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกมาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรก หกดาบ Emperor ค่ะ เก้า ไม้เท้านะคะ Temperance ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณอาจจะคุยกับชาว เอ่อ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม ชาววันอาทิตย์ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มี ชาวธนูลัคนาธนูด้วย มีชาวเมษนะคะ นะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วเขามีความรู้สึกอึดอัดอยู่นะคะ เอ่อ เขาอาจจะสัมผัสได้ถึงความคาดหวังที่คุณมีต่อเขา อืม แต่เขาพยายามรีแลกซ์นะ เขาพยายามที่จะแบบ เอ่ อ ประคับประคองความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน แต่ถามว่าเขารู้สึกดีไหม ไม่รู้สึกว่าตัวเขาอะยังยังไม่ได้รู้สึกดีกับคุณเท่าที่คุณรู้สึกดีกับเขา เออ นะ แต่ถามว่าเขาจะไปจากคุณไหม ก็ไม่ค่ะ เขาจะยังอยู่กับคุณ แต่แต่ในการอยู่กับคุณเนี่ย มันเหมือนกับไม่สัมผัสได้ถึงความเกรงใจอะ เกรงใจในในความดี ในความแบบที่คุณให้อะ ในความแบบน่ารัก ในความดี ในความ เอ่อ friendly ในความใจดีของคุณน่ะ เขาค่อนข้างที่จะเกรงใจ จนบางครั้งบางทีเขา อึดอัดอะ อึดอัด อึดอัดกับ กับสิ่งที่คุณให้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ไม่รู้ว่าคุณให้อะไรเขามากมายอะค่ะ หรืออาจจะให้ความรู้สึกเขาที่มันชัดเจนมากๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่ได้พร้อมนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆ อืม แต่ถามว่าเขาคุยกับคุณเนี่ย เขาจะยังคุยกับคุณไหม เขาก็จะยังคุยกับคุณ เขาก็จะยังอยู่กับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องลดความคาดหวัง ลดความ กดดันในความสัมพันธ์นี้ลงเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ย สบายสบายสบายใจมากที่สุดนะคะ อืม ในการในการพูดคุยกันนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะ Hermit นะคะ เก้าถ้วยค่ะ The Magician นะคะ อัศวินถือดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ที่เป็นคนโสดแบบโสดสนิทนะ หมายรู้สึกว่าตัวคุณจะปลีกวิเวกอะ คุณจะไม่ได้สนใจใครที่เข้ามาเลย คุณจะแบบ โฟกัส ความสุขของคุณ โฟกัสอนาคต โฟกัสในเรื่องราวของการงานหรือ เอ่อ การพัฒนาตัวเองอะ เออ มากกว่านะคะ โดยที่หันหลังให้กับความสัมพันธ์เนาะ สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไม่รู้สึกว่าจะมีการพูดคุยกันนะคะ พูดคุยกันมากขึ้นนะ ศึกษาเรียนรู้กันก็ยังอยู่อยู่ ก็ยังได้คุยกันอยู่ แต่ความสัมพันธ์มันยังจะไม่ได้พัฒนานะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ เจ็ดเหรียญ The Star สิบไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ห้าดาบ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่ที่ให้คำแนะนำนะไพ่บอกว่า เอ่อไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้อง กดดันความสัมพันธ์ ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่สม่ำเสมอในความสัมพันธ์นี้สำหรับคนที่มีคนคุยเนาะ แต่สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทเลยอะค่ะ ไพ่บอกว่า เอ่อไม่ได้อยากให้คุณ ขาดศรัทธาในเรื่องราวของความรัก คนเราเมื่อถึงเวลาจะได้พบรักที่ดี รักที่เหมาะสมอยู่แล้ว แต่ถ้าที่ผ่านมามันไม่ใช่อะคุณไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะอืมมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาก็ได้ เราพัฒนาตัวเอง เรารักตัวเอง เรา เอ่อ เหมือนกับพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เพื่อที่จะรองรับโอกาสดีๆในอนาคต อืมซึ่งถ้าหากว่ามันมาเมื่อไหร่เราจะได้พร้อม และก็คู่ควรกับมันนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยใหม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ